มหากาพย์ศึกรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน เมกา และก็เยอรมัน คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า quarter mile วันนี้ผมตั๋ง CSL Autotime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับใน สองสาม ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยรถไฟฟ้าได้รับความนิยมมากนะครับหลายค่ายพากันโหมกระหน่ำโยนรถไฟฟ้าเข้ามา ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูแล้วกันว่า performance ทั้ง สาม คันที่จอดเรียงกันอยู่ตรงนี้คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดอย่างคันแรกนะครับ ฝั่งนู้น Taycan โฟร์ เอส คันกลาง Tesla Model สาม Performance และคันสุดท้ายที่ผมนั่งอยู่คือ BYD Seal Performance สำหรับ BYD Seal Performance คันนี้นะครับ ใช้มอเตอร์คู่หน้าหลังที่มีพละกำลังอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้า หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สามจุดแปด วินาทีนะครับ ส่งกำลังผ่านมอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์นี้มันมีเกียร์เดียวว่าง่ายๆนะครับ และน้ำหนักอยู่ราวๆ สองจุดหนึ่ง ตัน ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากเป็นเจ้าของ Seal Performance สามจุดแปด วี เนี่ยนะครับ ปัจจุบันณเวลานี้เลยนะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ทำข้อมูลยากมากเลยครับ รถแล้วรถอีกไม่รู้ว่าอันไหนคือรถล่าสุด มากับมอเตอร์ สอง ตัวนะครับ Permanent Magnet Synchronous Motor ระบบขับเคลื่อนนะครับ ขับ สี่ นั่นเอง จับคู่กับเกียร์ Single Speed ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยหก แรงม้า หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ สามจุดสาม วินาที อันนี้ที่โรงงานเคลมนะ น้ำหนักนะครับ คันนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดแปด ตันนั่นเอง ส่วนราคามือหนึ่ง เทสลาเปิดราคาอยู่ประมาณ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท มาต่อกันที่น้อง Taycan โฟร์ เอส สำหรับคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนเหมือนกับ Tesla เลยนะครับ ขับ สี่ มอเตอร์ สอง ตัว เกียร์ สอง speed นะครับสำหรับ Taycan ก็คือเพื่อนๆสามารถเข้า Launch Control ได้นะครับทำให้พละกำลังไปจบที่ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า ปกติถ้าขับปกติจะอยู่ สี่ร้อยแปด ถ้าเพื่อนๆเข้า Launch Control คือสามารถไปจบที่ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้าได้นะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย โรงงานเคลมไว้อยู่ที่ สี่ วินาทีนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักที่ สองจุดสอง ตัน หรือว่า สองพันสองร้อย กิโลกรัม เปิดตัวในไทยนะครับ สองพันยี่สิบ ราคามือหนึ่งออก เอ เอ เอส อยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท แล้วแต่เพื่อนๆ config option เข้าไปนะครับ ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์จไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ
สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง
อืม อืม
อื้อหือ เรียงกันมาเลย
โอ้ โอ้โห ไทคาน ผมไม่เห็นเลย โมเดลสามบังหมดเลย แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับ
อืม โอ้ย
ไป ไป
ซิลหาย ซิลหาย เหลือเทสลาครับ
โอ้ เพอกับไทคาน
อืม โอ้โห เกือบสองร้อยครับ quarter mile
โอ้โห ม้าเยอรมันไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ในวันที่อากาศร้อนๆนะครับ รถไฟฟ้านี่ดีเงียบแล้วก็สามารถเปิดแอร์ได้ตอนจอดอะผมชอบตรงเนี้ย
อืม หัวโยก เทสลาเอาไง
เนี่ยอีกแล้ว เหมือน Taycan แรงมันจะมาช่วงกลางแล้วก็แบบแซงโด่งนำไปในช่วงปลายเลย
เทสลาหายแล้ว โอ้ย เบรกดีมากครับคันนี้
เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับทั้งสามคันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นหนึ่งในคลิปที่ผมอัดทิ้งไว้นานมากๆเลยนะครับไม่มีเวลาตัดแต่ผมว่ามันก็มีประโยชน์อยู่เพราะว่าเราจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับนั่นก็คือความเสถียรภาพระหว่างรถเยอรมันอเมริกันแล้วก็รถจีนนั่นเองนะครับอย่าง Tesla Model สาม Performance โฉมนี้คันสีแดงคลิปก่อนหน้านี้ที่ถ่ายในวันเดียวกันวิ่งได้อยู่ราวๆ สิบเอ็ดจุดหก วินาทีนะครับแต่เมื่อแบตเตอรี่เริ่มน้อยเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าแม้ว่าทั้งสามรอบเนี่ยจะออกพร้อมกันหรือว่าเหยียบสุดยังไงจริงๆก็มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าขับไม่ดีผมก็ต้องบอกเลยว่ามีบ้างบางคลิปครับแต่ทั้งหมดที่ผม test เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลจากต่างประเทศประกอบไปด้วยได้นะครับเพราะว่าการ test สมรรถนะทางตรงหรือว่า drag race เนี่ยไม่ได้มีแค่ที่ประเทศไทยทำนะครับหลายประเทศทำมากและก่อน test ผมก็ต้องลองจับเวลาตอนออกตัวด้วย จี พี เอส ว่ามันออกมาปกติไหมรถคันนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอย่างเช่นในคลิปก่อนๆนะครับที่ bydseal Performance วิ่งไม่ค่อยออกอันนั้นจริงๆต้องบอกว่ามีหลายรอบที่ test มากแล้วก็พยายามหาคำตอบว่ามันทำไมวิ่งไม่ออกรวมถึงในคลิปอื่นๆด้วยเช่นกันซึ่งกลับมาในคลิปนี้นะครับเราจะเห็นได้เลยว่า Porsche Taycan โฟร์ เอส เนี่ยทำเวลาได้ดีที่สุดนะครับและจริงๆผมต้องบอกว่าเสถียรมากๆแม้ว่าแบตเตอรี่จะเหลือน้อยแล้วก็ตามและม้าพยศจากเมืองสตุตการ์ดคันนี้ทำเวลาที่ระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตรหรือว่า quarter mile ได้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกสาม วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็ตามมาด้วย Tesla Model สาม Performance ที่เวลา สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคันสุดท้ายนะครับ bydseal Performance ที่เวลา สิบสองจุดหนึ่งแปด วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้นนั่นเอง สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กับกด Subscribe ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะดีมากเลยครับส่วนวันนี้ผมตั๋ง CSL Autotime คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL Autotime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับหรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับสะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลยอย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ